โจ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  รายการแข่งขัน รายการแข่งกัน รายการรับตังค์ทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์จุดสุดเสียว โปรดแลเหลียวมารับชม จุดสุดเสียว อย่าดูคนเดียว ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยจะลื่นลม จุดสุดเสียว โปรดแลเหลียวมารับชม จุดสุดเสียว อย่าดูคนเดียว ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยจะลื่นลมไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่โจโจจุดสุดเสียว โจโจดูแล้วหวาดเสียว โจโจใช้ความสงบสยบความเสียว โจโจจุดสุดเสียว ครับ ครับวันนี้แร็ปเอกได้มา รายการจุดสุดเสียวทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์ก็รู้สึกสนุกตื่นเต้นประทับใจมากนะครับ และได้ปฏิบัติภารกิจคือขึ้นเครื่องเล่นของที่สวนสยามนี้ครับ แม้จะตกรอบ ไปแร็ปเอกก็สนุกประทับใจภูมิใจมากครับ วันนี้แร็ปเอกก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โจโจจุดสุดเสียว โจโจรายการแข่งขัน รายการแข่งกัน รายการรับตังค์ทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์จุดสุดเสียว โปรดแลเหลียวมารับชม จุดสุดเสียว อย่าดูคนเดียว ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยจะลื่นลม จุดสุดเสียว